สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นกระทะหุงเป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับ มีทั้งหมด 5 ไซส์นะครับ มีเบอร์ 20 19 18 17 และเล็กสุด 11 ครับ เป็นอลูมิเนียมหล่อครับ หนามากครับ ถ้ายกมานี้คือจะรู้สึกว่าหนักมากเลยครับ เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมหนาครับ ซื้อครั้งเดียวใช้คุ้มเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวเบอร์เล็กสุดนะครับ เป็นอลูมิเนียมหล่อครับ แล้วก็ทางเราผลิตเองด้วยครับ ราคาก็เป็นราคาโรงงานเลยครับ